และในวันนี้ที่ถือว่ายังอ่อนค่าต่อไปและเป็นสถิติใหม่ในรอบ หก ปีครึ่งก็คือเงินบาทของประเทศไทยนะครับ ตั้งแต่เช้าเป็นต้นมาเนี่ยนะครับเปิดตลาดก็ สามสิบหกบาทสามสิบเอ็ดสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐก็เลยกลายเป็นว่าทำสถิติมากที่สุดในรอบเกือบ เจ็ด ปี คือนับตั้งแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และที่สำคัญเนี่ยนะครับเมื่อเทียบกับสกุลในภูมิภาคเดียวกันเนี่ยก็อ่อนค่าในสกุลภูมิภาคถึง สองจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับโดยเป็นแรงกดดันจากการแข็งค่าขึ้นของดอลลาร์สหรัฐตอนนี้เงินดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ความกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มของเศรษฐกิจถดถอยโดยเฉพาะในฝั่งยุโรปและก็ที่สำคัญก็คือว่าการเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐก็จะกดดันให้เงินบาทนั้นอ่อนค่าต่อไปครับแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจต่อไปก็คือเกี่ยวกับการตัดสินใจการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนี้ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีโอกาสนะครับไม่ว่าจะขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ยิ่งจะทำให้เงินนั้นไหลออกในประเทศแล้วก็จากภูมิภาคนี้ต่อไปครับขณะที่วันนี้เยาวราชสุดคึกคักครับเพราะเนื่องจากว่าทองคำเนี่ยเปิดตลาดเนี่ยก็ลงไปสามร้อยจนถึงล่าสุดขณะนี้เนี่ยนะครับสุทธิก็ยังลงสามร้อยบาทเพราะฉะนั้นถ้าปิดสองวันนี้คือเมื่อวานกับวันนี้เท่ากับทองคำนั้นทรุดถึงหกร้อยบาทเข้าไปแล้วนะครับเนื่องจากว่าราคาทองคำในตลาดโลกนั้นปรับตัวลดลงแรงมากจนกระทั่งทองคำในตลาดโลกนั้นมีสถิติต่ำสุดในรอบเก้าเดือนครึ่งแล้วก็ประกอบกับดอลลาร์เองก็แข็งค่าที่สุดในรอบยี่สิบปีก็ส่งเงินบาทของเรานั้นอ่อนค่าลงไปด้วยนั่นเองครับ